سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
يا الله على محمد رسول الله.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะ ข้าวมันไก่หาทานง่ายก็จริงอยู่นะคะ แต่จะอร่อยถูกปากหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ครัวฮาลาลขอนำสูตรข้าวมันไก่ พร้อมน้ำจิ้มมาฝากค่ะ เราลองมาทำทานกันเองที่บ้านดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวสาร 350 กรัม สะโพกหรืออกไก่ 700 กรัม ขิงแก่ฝานเป็นแว่น 6 แว่น กระเทียมสับหยาบ 2 ช้อนโต๊ะ รากผักชีบุบ 2 ราก เกลือป่นเศษ1/2ช้อนชา น้ำเปล่า 6 ถ้วย น้ำมันเจียวจากหนังไก่หรือน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ใบผักชีและแตงกวาหั่นตามขวางปริมาณตามชอบ น้ำจิ้มข้าวมันไก่และน้ำซุปตามชอบ เช่นแกงจืดสำหรับทานคู่กันนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เริ่มต้นจากให้นำไก่ที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต้มในน้ำเดือดจนสุก แล้วก็เสร็จเรียบร้อยตักขึ้นพักไว้ แล้วต่อจากนั้นให้กรองน้ำต้มไก่ผ่านกระชอนเพื่อเตรียมไว้สำหรับหุงข้าวต่อไปค่ะ ตอนนี้เรามาซาวข้าวสารนะคะ ให้น้ำผ่านเนี่ย1ครั้ง แล้วก็นำไปใส่ในหม้อหุงข้าวที่เตรียมไว้ ต่อมานะคะ ก็ให้ทำน้ำมันเจียวจากหนังไก่ ด้วยการใส่ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ให้เจียวกระเทียมจนได้กลิ่นหอม แล้วจึงนำใส่ลงในหม้อหุงข้าวค่ะ จากนั้นให้ใส่ขิงและก็รากผักชีลงไปตามด้วยน้ำต้มไก่ เกลือป่นเศษ1/2ช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่วนะคะ แล้วจึงปิดฝา หุงข้าวจนสุกนะคะ ตอนนี้เรามาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันนะคะ เราจะใส่ขิงแก่สับละเอียดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูสับหยาบ 1-2 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวบดละเอียด 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำเศษ1/4 ช้อนชา น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะ วิธีทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟ จากนั้นนะคะให้เลาะกระดูกออกจากเนื้อไก่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามยาวเตรียมไว้ พอข้าวสุกเรียบร้อยแล้วให้ตักข้าวมันใส่จานเสิร์ฟ แล้ววางไก่ต้มลงไปตกแต่งด้วยผักชี รับประทานคู่กับแตงกวานะคะ น้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปตามชอบเลยค่ะ เวลาในช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ ตี 4:30 ถึงตี 5 วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ